อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะวันนี้มีพระเข้าอีกแล้วนะฮะหนึ่งชุดนัดลูกค้าไว้ที่อเมซอนนะฮะปั๊มปตทบางบัวทองเดี๋ยวเราไปรับชมกันว่าจะมีอะไรบ้างนะครับและบรรยากาศการเช่าพระเนี่ยจะสนุกขนาดไหนนะครับไปติดตามกันครับ
เออ
อันเนี้ยมันสภาพผิวแบบเนี้ยถ้าเป็นไม่มีตรงเนี้ยนะเจ็ดหมื่นซื้อได้ถ้าสภาพผิวแบบเนี้ย
อืม
อันนี้ได้ดีได้ผิวเดิมอันนี้อยากได้ครีมมากเลยอ่ะ มีซ่อมไหมลูกพี่
ไม่มี
พี่ซื้อมาเท่าไหร่เนี่ยพระพวกนี้ อันนี้แนะนำให้ไปคืนไปคืนอันนี้ซื้อมาเท่าไหร่หมื่นกว่าบาทเอาไปคืนแนะนำทำไมกับผมนี่ซื้อยากซื้อเย็นจริงๆเมาแล้วสปอร์ตอ่ะพี่ผมอ่ะ เมาแล้วสปอร์ตนะฮะ พี่ชายผมนะฮะแต่รับรองได้เวลาเมาแล้วใจถึงแต่ผมลองตีตัวเลขที่ผมซื้อได้นะลูกพี่อันนี้ซื้อได้ประมาณแสนถ้วน ชุดนี้ได้ประมาณแสนถ้วนอันนี้ก็ตามที่เราคุยกันไว้สรุปก็คือจบนะครับพี่เขาไม่ค่อยอยากให้ถ่ายนะดีป่ะพี่อย่างนี้ดีกว่านะลดให้หน่อย
สิบเจ็ด
ไม่มีอะไรถัวเลยลดให้น้องหน่อย
ไม่ต้องลดแล้วเดี๋ยวสิบเจ็ดห้านะ
เราพี่น้องกันลดให้น้องหน่อยค่ามันหน่อย
<laughs> พอแล้ว
คำเดียวให้น้อง
สิบเจ็ดห้า
สิบหกห้า
สิบเจ็ดห้าเออสิบเจ็ดสิบเจ็ดนั่นแหละ
ให้น้องไปเถอะ ให้น้องไปเถอะ
สิบเจ็ดห้าสิบเจ็ด
ห้าพันนี่มันเกี่ยงอะไรน้องแทนที่จะให้น้องไปง่ายๆหน่อยสิบหกห้าได้ไหม
สิบเจ็ดอย่ายึกยัก
สิบหกห้าให้น้องได้ไหมล่ะพี่เลิฟ
เร็ว
นะให้น้อง
สิบเจ็ดนั่นแหละ
สิบหกห้าให้น้องครั้งหนึ่งน้องอะง่ายกับลูกพี่สุด
เร็ว
อันนี้ถือว่าแบ่งปันน้องให้น้องนี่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 เห็นไหมสิบหกห้านะ
สิบเจ็ด
แบ่งน้องเถอะให้น้องเถอะสักครั้งหนึ่ง
ให้พี่เถอะ
ให้น้องเถอะพี่เลิฟให้น้องเถอะ นะไม่ง่ายหรอก
แต่ดีแล้ว
สิบหกห้าให้น้องเถอะให้น้องเบาหน่อยนึกว่าจะมีหัวอะไรมาถูให้น้องไม่ถัวเลยพี่เลิฟนะเมตตาน้อง
แม่
ขอบคุณมาก
โอนมา
อ่ะไม่โอนให้เงินสดเลย
ไม่เอา
ให้โอนอีก
ขี้เกียจถือเงิน
เตรียมตังมา เป็นล้านได้ซื้อ แสนหกห้านะครับลูกพี่ส่งเลขบัญชีมานะครับสรุปก็จบกะ นะครับพี่ชายผมไปนะฮะเพียงหนึ่งองค์เท่านั้นนะฮะก็คือเป็นหลวงพ่อปาน นะครับจบไปหนึ่งองค์นะครับหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาทนะครับขอบคุณพี่ชายด้วย สุดที่รักนะครับคืออันนี้ผมตัดมาตอนท้ายเลยนะเพราะว่าพี่ผมไม่ค่อยสะดวกให้ถ่ายเท่าไหร่นะฮะช่วงนี้พี่ผมเครียดเมาหมัดซ้ายขวาซ้ายขวาใช่ไหมลูกพี่
ใช่
ใช่ไหมอะไรก็ไม่รู้นะคนเราเวลาเป็นอย่างนั้นนะลูกพี่นะมันจะมันซ้ายขวาซ้ายขวานะครับแต่เดี๋ยวค่อยดูนะฮะผมเชื่อเสมอว่า
ใช่
คนเคยมียังไงก็มีนะอย่างผมเนี่ย นะครับใครจะคิดนะฮะห้าห้าปีที่แล้วเป็นหนี้สามสิบกว่าล้านจะกลับมาเป็นเบนซ์ไทยทุกวันนี้ได้ถูกต้องไหมพี่
ใช่
โอเค รักเสมอ I love you จับมือทีขอเลขบัญชีด้วยเดี๋ยวให้เมียโอนให้
รับ
โอเคนะครับสำหรับใครนะฮะที่มีพระบูชานะครับอยากให้เบนคัดให้อยากให้เบนตรวจเช็คให้นะครับสามารถเข้ามาที่ร้านได้เลยนะครับหรือส่งรูปมาก่อนถ้าเบนดูถูกใจนะฮะเดี๋ยวนัดกันนะครับเบนไปหาถึงที่คุณได้รับเงินสดแน่นอนนะครับยังไงฝากติดตามเบนซ์ไทยไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเบนขึ้น ไลน์ แอดไว้ให้แล้ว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 ทุกวันอาทิตย์สิ้นเดือนของทุกๆเดือนนะฮะเบนซ์ไทยจะรับเช็คพระฟรีนะฮะที่ร้านสาขาเทิดไทย นะครับตรวจเช็คฟรีถ้ามีราคาให้ถ้าอยากปล่อยก็ปล่อยถ้าไม่อยากปล่อยไม่เป็นไรนะฮะแล้วก็มี การแจกโรงทานนะฮะ ฟรีทั้งงานเลยเป็นไงดีไหมลูกพี่
ดี
คือคนที่ไม่มีพระเนี่ยก็สามารถ เข้ามาได้นึกออกไหม คือไม่มีพระก็เข้ามาทานข้าวได้มีพระก็เข้ามา เอาพระมาขายด้วยได้ทานข้าวฟรีด้วยนะครับมีอาทิตย์เนี่ยเริ่มเริ่มอาทิตย์นี้เริ่มสิ้นเดือนนี้สิ้นเดือนแรกนะวันที่สามสิบนะครับก็จะมีอ่าก๋วยเตี๋ยว ไอติมแล้วก็น้ำแดงชงนะครับทั้งหมดเนี่ยไม่มีอั้นนะฮะสามสี่ร้อยชามมากันได้เลยนะครับ เราแวกใกล้เคียงเทิดไทยไม่มีเข้ามากินก๋วยเตี๋ยวฟรีได้เลยโอเคฝากติดตามเบนซ์ไทยด้วยครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากลูกพี่